สวัสดีครับ ผมตูน brandnew Sunset นะครับ ก็สำหรับ Fat Fest นะครับ ก็จัดมาโอ้โห นับไม่ถ้วนนะครับ แล้วก็พวกเราก็ brandnew Sunset ก็ได้ไปร่วมในเหตุการณ์ที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์ทางดนตรีหน้าหนึ่งเลยนะครับ ใครที่ชอบเสพดนตรี แล้วก็ชอบเดินซื้อซีดี ซื้อเสื้อจากศิลปินจากทุกๆ ค่ายเพลงนะครับ ก็มาที่งาน Fat ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็พวกเรา brandnew Sunset ก็ เล่นในงานนี้ด้วยนะครับสำหรับงานนี้ก็จะมี กิจกรรมหนึ่งที่เรียกว่า กล่องอัดแน่น คือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ชอบเล่นดนตรีนะครับ ก็สามารถเข้าไปอยู่ในห้องนี้ได้นะ ก็ มันจะเหมือนคล้ายๆห้องซ้อมดนตรีอะครับ คือใครที่อยากจะเล่นดนตรี แต่ว่า ไม่มีเวลาแต่มางานแฟตแล้วแบบเอ้ย ได้จังหวะพอดีก็เข้ามาสนุกสนานในห้องนี้ได้นะครับสำหรับคนที่อยากจะร้องเพลงนะครับก็ร้องได้ด้วยแล้วก็ ทำนู่นทำนี่นั่นเสร็จก็อัดมาเป็นซีดีเป็นของคุณเองเลยนะครับ ก็คุณก็เป็นศิลปินได้ในงานแฟตครั้งนี้ในห้อง กล่องอัดแน่นนี่นะครับแล้วผมว่าผมจะลองไปร้องเพลงในห้องดู <laughs> ขอบคุณครับแฟตสวัสดีครับผม
กล่องอัดแน่นโดย Dutch Mill 4 in 1 4 ประโยชน์จัดอัดเต็มกล่อง